สวัสดีค่ะ ปอสวนเพียงปันค่ะ วันนี้ปอออกไปซื้อพวกมูลวัวกับขี้แกลบนะคะ แต่นี่ได้ที่ <laughs> เกินมานะคะ ก็คือมะนาวค่ะ ส่วนตัวเนี่ยปอชอบมะนาวมาก แต่ว่าในรุ่นแรกที่ปอเอามาปลูกนะคะ เป็นมะนาวแป้นด้วยความชอบเนาะ แล้วยังไม่ได้ศึกษาเรื่องว่ามันทนโรคทนแมลง หรือว่ามันเหมาะกับพื้นที่ไหมเนี่ย ปอก็เอามะนาวแป้นมาลงค่ะ ประมาณ10กว่าต้น แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่รอดนะคะ ปีที่2เราก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ เราก็หามะนาวแป้นมาลงอีกนะคะ ไม่รอดไหมก็คือส่วนหนึ่งไม่รอดค่ะ ส่วนหนึ่งรอด แต่ว่าต้นมันเล็กคือมันไม่โตขึ้นไซส์มันก็คืออยู่ขนาดนี้นะคะ หลังจากที่เราไปดูมาเมื่อประมาณเดือนครึ่งที่แล้ว ตอนนี้วันนี้ค่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจออกไปดูมะนาวซะเลยทีเดียว แต่ว่าพอไปเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวค่ะ แต่รอบนี้ไม่ได้เลือกพันธุ์เดิมนะคะ ก็สอบถามคนขายมา ก็แนะนำเป็นพันธุ์ทูลเกล้านะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ ลูกโตทนแล้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกลูกได้ทั้งปี แล้วก็มีความทนต่อโรคด้วยนะคะ ปอก็เลยตัดสินใจลองเอามาต้นหนึ่งค่ะ เป็นต้นที่ได้จากการตอนกิ่งนะคะ ตอนกิ่งมาติดตามกันนะคะ รถแดงประจำสวน ในการขนย้ายของลงไปปลูกนะคะ นี่เอาเตรียมขึ้นรถไว้แล้วค่ะ เอาที่จะเอาลงปลูกแล้วนะคะ ก็จะมีข่า อันนี้ข่าน้องที่ทำงานแบ่งมาให้นะคะ เขาบอกว่าเป็น ข่าแถวบ้านเขานะคะ ที่อยู่แถวอีสาน จริงๆปอมีข่าปลูกไว้แล้วส่วนหนึ่ง แต่ว่าน่าจะเป็นคนละพันธุ์ค่ะ เลยอยากได้พันธุ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถแดงประจำสวนไปด้วยค่ะ ชิโร่ไปไหม ปอเลือกพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ในการเตรียมปลูก เนื่องจากว่ามีน้ำอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ใช้เสียมในการขุดนะคะ ปกติเนี่ยดินจะแข็งมาก แต่เมื่อคืนฝนตกค่ะ ก็เลยอ่อนนุ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นปอก็เอากระถางนะคะ มาลองวัดดูว่าใช้ความลึกเท่าไหร่ แล้วก็เอามูลวัวเนี่ยค่ะ รองก้นหลุม หลังจากนั้นเราก็เอาตัว มะนาวเนี่ยที่เราออกจากกระถางแล้วนะคะ มา ลงหลุม กลบค่ะ ตอนนี้เอาดินกลบเนาะ รดน้ำที่ผสม EM ไว้นะคะ นี่ค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามะนาวทูลเกล้าจะสามารถโตได้ในสวนเพียงปันไหม ที่นี่สวนเพียงปันศูนย์รวมความไม่รู้และความไม่เป็นเกี่ยวกับการเกษตร ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ